โอนต่อเนื่องอีก สาม กลุ่มเช็ควันรับเงินด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งแน่นอนนะคะทุกท่านวันนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลสามกลุ่มนะคะในส่วนของตารางการรับเงินจ่ายวันไหนได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านนะคะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันนะคะและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะและแน่นอนนะคะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะทางช่องนะคะวันนี้นะคะได้มาอัปเดตข่าวสารการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลและก่อนวันแม่นี้นะทุกท่านก็จะมีการโอนเงินช่วยเหลือให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยสามกลุ่มนะคะซึ่งแน่นอนนะคะเมื่อวานนี้นะคะได้มีการโอนเงินสำหรับกลุ่มผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็โอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและในส่วนของกลุ่มที่ได้รับเงินในกลุ่มอุทธรณ์นั้นนะคะได้รับเงินย้อนหลังกันอย่างไรหรือไม่นะคะซึ่งข้อมูลนะคะกลุ่มอุทธรณ์ที่ยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะจะได้รับเงินย้อนหลังสี่เดือนนะคะก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคมและได้ของสิงหาคมด้วยนะคะก็จะได้รับทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้กันจริงหรือไม่นะคะและนำไปรูดซื้อสินค้ากันหรือยังนะคะไม่ใช่เงินสดนะคะไม่สามารถกดไปใช้ได้นะคะและก็เน้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าต้องใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือนนะคะซึ่งในส่วนของกลุ่มที่เป็นกลุ่มยื่นอุทธรณ์นะคะหากใครนะคะยังไม่ได้ยืนยันตนนะคะก็สามารถทยอยไปยืนยันตนได้นะคะถ้าหากใครนะคะที่จะเริ่มใช้นะคะสิทธิในเดือนหน้านะคะก็คือในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านก็ต้องรีบไปยืนยันตนภายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะมาต่อกันเลยนะคะคนต่อเนื่องนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะกลุ่มต่อไปนะคะแน่นอนนะคะสามกลุ่มนะคะก็คือเด็กแรกเกิดถึงหกปีนะคะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการนั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีการโอนเงินให้ในวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็แน่นอนนะคะทันไว้ใช้ก่อนวันแม่นั่นเองนะคะทุกท่านสำหรับกลุ่มนี้นะคะก็แน่นอนนะคะณตอนนี้ยังไม่เพิ่มวงเงินนะคะใครที่รอฟังข่าวดีอยู่ว่าจะมีการเพิ่มวงเงินให้เมื่อไหร่นั้นนะคะณตอนนี้หยุดความคิดนี้ไปก่อนเลยนะคะยังได้รับเงินเหมือนเดิมอยู่นะคะเบี้ยยังชีพเหมือนเดิมเลยนะคะนั่นก็คือเด็กแรกเกิดถึงหกปีนะคะก็จะได้อยู่ที่คนละหกร้อยบาทค่ะและส่วนของผู้พิการนะคะนั่นก็จะแยกเป็นสองกลุ่มนะคะก็คือสิบแปดปีขึ้นไปแล้วก็อายุต่ำกว่าสิบแปดปีในส่วนของต่ำกว่าสิบแปดปีแน่นอนนะคะได้รับ หนึ่งพัน บาทโอนเข้าบัญชีส่วนสิบแปดปีขึ้นไปได้รับแปดร้อยบาทนั่นเองค่ะส่วนผู้สูงอายุยังได้รับเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งพัน บาทสูงสุดนะคะก็คือแบบขั้นบันไดตั้งแต่หกร้อยบาทนั่นเองนะคะหกสิบปีถึงหกสิบเก้าปีนะคะก็รับอยู่ที่หกร้อยบาทเจ็ดสิบปีถึงเจ็ดสิบเก้าปีรับอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทแปดสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีรับอยู่ที่แปดร้อยบาทและอายุเก้าสิบปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุนะคะทุกท่านก็ยังได้รับเหมือนเดิมนะคะแม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวดีนะคะออกมาว่าจะมีการเพิ่มเงินนะคะรอกันก่อนนะคะในส่วนของการเพิ่มเงินต่างๆให้มีการลงตัวในเรื่องรัฐบาลผู้ดูแลรัฐบาลใหม่ก่อนนะคะทางช่องคอยก็ติดข่าวสารมาฝากทุกท่านแน่นอนนะคะและในส่วนของกลุ่มผู้พิการอย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ก็ไปผูกพร้อมเพย์เพื่อรับเงินเพิ่มพิเศษอีกสองร้อยบาทสำหรับผู้ที่เป็นผู้พิการที่วงเล็บนะคะมีสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้ได้รับเงินเพิ่มพิเศษอีกสองร้อยบาทโอนให้ทุกวันที่ยี่สิบนะคะถ้าหากใครยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะคะก็จะโอนเข้าให้บัญชีเดียวกับที่ท่านนะคะได้รับเงินจากทางกรมบัญชีกลางที่มีการโอนเบี้ยยังชีพให้นั่นเองนะคะแต่ไปผูกพร้อมเพย์ไว้ก็ดีนะคะทุกคนเลยนะคะสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผูกพร้อมเพย์ไว้ดีเลยนะคะเพื่อที่ในอนาคตนะคะจะมีการโอนเงินช่วยเหลือแบบเงินสดนะคะเช่นนะคะเช่นโครงการเราชนะหรือโครงการที่ทางรัฐบาลแจกเงินสดนะคะท่านจะได้ไม่ต้องไปทำในตอนนั้นให้ยุ่งยากนะคะเตรียมไว้รอเลยนะคะเพราะแน่นอนนะคะอนาคตมีการช่วยเหลือเป็นเงินสดแน่นอนอย่างเช่นโครงการดีๆที่ผ่านมาคือโครงการเราชนะนั่นเองนะคะในส่วนวันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหากใครนะคะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็ สามารถนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะ คลิปนี้ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ